ก็สวัสดีครับ เพื่อนๆชาว The Dynasty ทุกท่านนะครับนะวันนี้ผมจะมาอัปเดตเรื่องของเอ่อค่า tax นะครับนะหรือค่าธรรมเนียมเอ่อของเกม The Dynasty นะครับที่เพิ่มเข้ามานะก่อนไปรับฟังกันนะก็ต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้ไม่ได้แนะนำการลงทุนนะครับนะเป็นเพียงการแชร์มุมมองความรู้ของประสบการณ์จริงของผมนะครับนะในเกม The Dynasty เท่านั้นนะครับถ้าใครสนใจลงทุนก็ต้องศึกษาเองเนาะนะครับนะควรมีความรู้ก่อนที่จะตัดสินใจลงทุนนะครับโอเค เมื่อวันที่สองนะครับนะใน Twitter ของทาง The Dynasty เนี่ยเขาก็ได้ให้ บอกว่าระบบเราเนี่ยจะเพิ่มเ, เรื่องของการ swap นะครับนะ swap fee นะครับที่ตอนแรกอ่ะไม่เสียค่าธรรมเนียมเลยแต่ตอนนี้ต้องเสียแล้วนะครับก็ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไฟฟรีก็ประมาณมันก็ตีเป็น สองเปอร์เซ็นต์ อีกนะครับนะเดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอย่างที่ที่เสียไปแล้วแล้วเขาบอกว่าคือเอ่อผมอ่ะไม่ได้ซีเรียสหรอกที่เสียตรงนี้นะเพราะว่ายังไงทำงานหรืออะไรพวกนี้มันก็ต้องมีกำไรมีมีค่า tax อยู่แล้วโดยปกติทั่วไปนะผมก็เลยแบบเออชิวๆนะครับเพราะว่า reward ที่ได้มามันก็ยังคุ้มแบบสุดๆอยู่ดีอะนะครับนะในณเวลานี้นะ ทีนี้เขาบอกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ fee เนี่ย สองเปอร์เซ็นต์ ของอ่าทั้งโลกอะนะใครที่เสีย สองเปอร์เซ็นต์ เนี้ยไอ้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนนั้นอ่ะเขาจะเอามา burn ทิ้งนะครับก็คือ burn token เพื่อที่เอ่อเขาน่าจะคำนวณมาแล้วแหละว่าอัตราการได้รับโทเค็นของเอ่อเพื่อนๆนะทุกคนเนี่ย ถ้า burn ออกไปแล้วเนี่ยเขาก็น่าจะเอามากลับเข้ามาในระบบใหม่ได้นานขึ้นนึกออกไหมเหมือนอ่ะเสียไปสมมุติสิบล้านใช่ไหม burn ไปสิบล้านในอนาคตมันก็จะแบบเหมือนเป็น reward กลับมาได้ใหม่แล้วก็ถูก burn ไปเรื่อยๆนะวน loop อย่างเงี้ยนะครับก็ผมว่าเป็นวิธีที่ดีนะไม่ได้มองว่าเป็นอะไรที่เสียหายเลยถ้าใครทำเรื่องเอ่อทำเรื่องภาษีตัวเองอะไรอย่างเงี้ยก็จะน่าจะพอเข้าใจนะครับนะเรื่องของเปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะเสียนิดกันคนละนิดคนละหน่อยนะแต่ว่าให้มันยืนยาวมันก็ผมว่าก็โอเคนะ อืมนะประมาณนี้ทีนี้มันเสียยังไงล่ะ นะผมจะให้ดูว่าตอนนี้วันที่ห้าแล้วเอ่อเมื่อประมาณเนี่ยครับนะนี่ใน Twitter นะเมื่อประมาณช่วงเอ่อสิบสามชั่วโมงที่แล้วเนี่ยเขาบอกว่า เออเราจะมีการอัปเกรดนะครับนะระบบ System นะเพื่ออนาคตนะเอ่อก็จะเริ่มประมาณคือวันเนี้ยมันก็ประมาณช่วงประมาณสี่ทุ่มนะสามทุ่มถึงห้าทุ่มเลย นะเกือบเที่ยงคืนอ่ะเที่ยงคืนกว่าแหละเพราะเหมือนเขาทำไม่เสร็จอ่ะนะจนเขาอัปเดตระบบ tax ตรงนี้มา ซึ่งอย่างที่เห็นนะครับนะเมื่อวานเนี่ยเออผมเออผมไปซื้อไอ้นี่เดี๋ยวผมจะพูดถึงยาเขียวอีกทีหนึ่งนะครับคลิปนี้ไม่พูดถึงผมซื้อยาเขียวมาเนี่ยสิบห้าโกมันก็เลยทำให้ผมจากแปดร้อยโกอ่ะมันเหลือแปดเออเจ็ดร้อย เจ็ดร้อยแปดสิบห้านะครับแต่ไอ้ระบบ tax ที่เพิ่มเพิ่งอัปเดตมาเนี่ยเห็นไหมครับอ่าเมื่อกี้ผมใช้เอ่ ฮีโร่นี่พี่ทอนะครับนะหนึ่ง spin นะลองตีไปก็ได้มา สิบสี่ โกนะครับซึ่ง เอ่อ เขาก็จะตัด tax จากในโกเนี่ยนะใน reward ตรงเนี้ยที่เราได้เพราะฉะนั้นใครที่ไม่ได้มีเงินเหลือค้างอยู่ในระบบเนี่ย ก็ต้องกลายเป็นว่าเอ่อต้องไปผ่า tax นะครับนะ tax วันไหนเนี่ยนะใครที่มี tax เนี้ยถ้าไม่มีเหรียญเนี่ยคุณก็ต้องเอ่อกดเคลมออกมานะเพื่อถ้าเล่นสิบตาก็ต้องเอ่อน่าจะใช้สิบเหรียญนะนะครับนะแต่ว่าเคลมออกมาเนี่ยมันอาจจะไม่ถึงสิบเอ็ดไงนะเราอาจจะต้องเคลมอะไรมากกว่านั้นนะครับมันก็ก็ต้องทำอ่ะเนาะถ้าใครไม่อยากที่จะเติมเข้าไปในระบบอ่ะเนาะนะครับอืม ประมาณนี้นะส่วนใครที่ไม่ได้ซีเรียสอะไรก็กดไปเพราะว่า ผมว่าถ้า reward ของทุกๆคนมากขึ้นอ่ะนะอย่างณตอนเนี้ยผมเนี่ยมาด่านสิบอาจจะยังไม่ได้อยากเล่นด่านสิบหกหรอกนะครับนะยังเล่นด่านสิบห้าอยู่นะอย่างด่านสิบห้าเนี่ยจบปุ๊บก็ได้สิบ สิบเก้าโก นึกออกไหมพอได้สิบเก้าโกปุ๊บคือเราเสียไปแค่โกเดียวอ่ะมันมัน มันก็เป็นแบบเหมือนค่าธรรมเนียมให้กับส่วนกลางอ่ะจ่ายค่าส่วนกลางอ่ะนะครับเออถ้าเราไปเหนียมไปงกไปมองว่า เอ้ยมันไม่น่าจะเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันมันเกินไปนะครับมันเกินไปนะมันในในมุมมองผมนะมันเกินไปนะยังไงคุณจะ <laughs> ถ้าเขาคิดมาแล้วก็ต้องยอมรับระบบนะเพราะทุกคนเขาก็เสียเหมือนกันนะครับเพราะนั้นสำหรับเรื่อง tax มีประมาณนี้นะครับนะก็แล้วก็ swap เนี่ยเนี่ย swap ที่เคยเสียเห็นไหมตอนแรกมัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมก็เป็นฟรีสองเพราะนั้น หนึ่งพัน เราก็เสียยี่สิบ นะครับถ้าตีเป็นยี่สิบแล้วเหรียญนะตอนนี้ประมาณสิบ เอ่อประมาณ ศูนย์จุดห้า เหรียญ ยี่สิบก็ประมาณสามร้อยกว่าบาทเยอะนะก็ก็ก็โอเคอะนะก็ต้องยอมนะเพราะทุกคนเขาก็เสียเหมือนกัน นะเพื่อให้อะไรหลายๆอย่างมันดีขึ้นนะเขาก็ปรับมาแล้วล่ะ โอเคนะเพราะฉะนั้นสำหรับวันนี้เรื่องของแท็กหวังว่าทุกคนน่าจะเข้าใจถ้าไม่เข้าใจก็ต้องไปถามใน Telegram นะนะนี่ Telegram นะครับลิงก์ลิงก์ก็อยู่หน้าหน้าหน้าเว็บเขาเนี่ยแหละลงมาด้านซ้ายมือเนี่ยก็จะเห็น Telegram นะครับก็เข้ามาได้หรือจะดู Twitter นะมีข้อมูลให้ติดต่อ นะครับนะคอยดูอัปเดตเองเรื่อยๆนะครับนะเพราะว่าเป็นการเป็นเงินของท่านเนาะ ถ้าเราไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้อะไรเลยเนี่ยมันก็ลำบากโอเคนั้นสำหรับวันนี้ ผมก็ลาไปก่อนนะครับอย่าลืมแล้วกันนะใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มนะครับนะมีกลุ่ม The Dynasty Crypto Thailand นะครับ ผมแล้วก็เพื่อนๆนะสังคมเกมนี้ดีมากนะต้องต้องชมเพื่อนๆทุกท่านเลยนะครับช่วยกันตอบนะใครที่เคยเจอปัญหาก็ช่วยกันตอบเพราะว่ามันเป็นการช่วยกันนะครับนะ demand ของระบบมันมันต้องช่วยกันนะครับนะยังไงก็ต้อง <laughs> ช่วยเหมือนเหมือนเหมือนก็จะชักชวนเลยเนาะแต่ว่ามันจริงๆครับนะถ้าเกมที่ดีก็ก็ควรจะมีเอ่อ demand นะช่วยๆกันจะได้ ดีขึ้นยังไงก็ใครเข้ามาก็ลิงก์ก็อยู่ข้างล่างนะลิงก์กลุ่มนะในข้างล่างคลิปนี้สำหรับวันนี้ลาไปก่อนยังไงก็กดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับนะสวัสดีครับ